สายมู สายเที่ยว สายกิน สายช็อป ต้องไม่พลาดไปที่นี่ ฮ่องกง ทริปเดียวเที่ยวครบจบทุกสายเพียง สาม วัน สอง คืน วันนี้เราจะพาไปรีวิวกันว่าทริป สาม วัน สอง คืน ไปเที่ยวกับ YakTour ได้ไปไหนบ้าง
ในงบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมีทอน
ฮ่องกงเป็นเกาะและเขตการปกครองเล็กๆที่ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็ได้รับความนิยมเพราะใกล้ไทยเดินทางง่ายและฟรีวีซ่า วันแรกเราจะเดินทางกันด้วยสายการบินเอมิเรตส์ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงก่อนจะเข้าสู่สนามบินฮ่องกง หลังจากลงเครื่องแล้วก็จะเดินทางไปช้อปปิ้งกันก่อนเลยที่ตลาดมองก๊ก ย่านตลาดเก่าแก่ที่มีเสน่ห์และคึกคักที่สุดของฮ่องกง สองข้างทางของที่นี่เต็มไปด้วยของถูกมากมาย และที่น่าสนใจก็คือ Lady Market ตลาดกลางคืนที่มีเสื้อผ้า เครื่องสำอาง และของใช้กระจุกกระจิกราคาถูก ให้จับจ่ายและต่อราคากันอย่างสนุกสนาน วันที่สอง หลังจากรับประทานอาหารให้อิ่มอร่อย เก็บแรงออกเที่ยวแล้ว ก็จับกลุ่มออกเที่ยวกันอย่างอิสระ ไม่ว่าจะเป็นไปเที่ยวสวนสนุกดิสนีย์แลนด์ สวนสนุกชื่อดังระดับโลก พิพิธภัณฑ์พระราชวังฮ่องกง ชมวิวมุมสูงแบบพาโนรามาบนเดอะพีค และที่เที่ยวอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมาย เที่ยวสนุกกันจนหมดแรงแล้ว วันสุดท้ายเริ่มออกเดินทางไปไหว้พระขอพรเสริมดวงกันเลย ที่แรกเดินทางไปที่หาดรีพลัสเบย์ที่ตั้งของวัดเจ้าแม่กวนอิม หนึ่งในเทพที่ชาวฮ่องกงให้ความเคารพนับถืออย่างมาก ไม่ว่าจะขอพรสิ่งใดก็จะสมความปรารถนาทั้งสิ้น จากนั้นให้ไปไหว้พระขอพรเจ้าแม่ทับทิมเป็นองค์ที่สองเพื่อปกป้องภัยอันตรายจากการเดินทาง และไหว้พระขอพรโชคลาภจากเทพเจ้าไหชิงเอี๊ยะ เป็นเทพเจ้าที่ให้โชคลาภและความมั่งมีเงินทองความร่ำรวย หรือถ้าหากจะขอลูกให้ขอลูกจากพระสังกัจจาย หากอยากได้ลูกชายให้ลูบท้องไปทางขวา แต่ถ้าหากอยากได้ลูกสาวให้ลูบท้องไปทางด้านซ้าย สำหรับคนโสดจะเลือกขอพรกับเทพเจ้าแห่งความรัก ให้เอามือลูบไปที่บริเวณหินสีดำพร้อมกับอธิษฐานให้สมหวังกับความรัก ปิดท้ายด้วยการรับพลังฮวงจุ้ยจากศาลาแปดทิศ ซึ่งถือเป็นจุดรวมรับพลังที่ดีที่สุดของฮ่องกง เดินทางกันต่อไปที่วัดหวังต้าเซียน วัดเก่าแก่อายุกว่าร้อยปี ตัวอาคารของวัดมีสถาปัตยกรรมที่สวยงาม รวมทั้งซุ้มประตูทางเข้าที่ยิ่งใหญ่อลังการ ผู้คนมักเดินทางมากราบไหว้พระ เพราะเชื่อว่าพระหวังต้าเซียนมีความศักดิ์สิทธิ์มาก ขอพรสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกประการ ตามมาด้วยขอพรเรื่องความรักกับเทพเจ้ายุกโหล หรือที่รู้จักกันในนามเทพเจ้าแห่งจันทรา หรือผู้เฒ่าแห่งดวงจันทร์ที่โด่งดังเรื่องการขอเนื้อคู่สุดๆ ด้านข้างมีรูปปั้นเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่นักท่องเที่ยวนิยมมาผูกด้ายแดง เพื่อขอให้พบเนื้อคู่ หรือความรักที่มั่นคงและยืนยาว ที่สุดท้ายก่อนกลับเมืองไทย ตรงไปไหว้พระกันต่อที่วัดแชกงหมิว หนึ่งในวัดยอดนิยมของประเทศฮ่องกง เป็นวัดที่ประชาชนชาวจีนให้ความเลื่อมใสศรัทธามาเนิ่นนาน ซึ่งเป็นที่ล่ำลือถึงความศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของกังหันลมที่พัดพาเอาสิ่งไม่ดีออกจากชีวิต จึงมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวัดกังหันลม ไหว้พระขอพรเรียบร้อยแล้ว เดินทางกลับไทยโดยสวัสดิภาพ และนี่คือฮ่องกง ถูกและดีเที่ยวได้ทุกช่วงอายุ ใช้เวลาเที่ยวน้อย คนทำงานไม่ต้องลางานนาน ต้องไปให้ได้เริ่มต้นเพียงหมื่นต้นๆเท่านั้นกับ YakTour เรามีโปรแกรมและ period วันให้เลือกมากมาย เลือกได้ตามวันที่สะดวกเลย สอบถามโปรแกรมทัวร์และโปรโมชั่นเพิ่มเติม แอดไลน์ตามนี้ได้เลย เรามีเจ้าหน้าที่คอยส่งโปรแกรม เช็คที่ว่าง และให้บริการแบบส่วนตัว สนุกทุกการเดินทาง มั่นใจไปกับ YakTour